นี่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าอะคะทำไมรู้สึกคุ้นหน้าจังเลย
ผมว่าคุณคงจำคนผิดแล้วครับ โห ในร้านใหญ่ก็ดูหรูมากเลยเนี่ย ถ้าเรามีที่แบบนี้ก็น่าจะดี
อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้า
อ่ะสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่ามากี่ท่านครับ
มาคนเดียวครับ
คนเดียวงั้นเชิญนั่งโต๊ะนี้เลยนะครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับ
คอยสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเอาเมนูมาให้ครับ นี่ครับเมนู
ขอบคุณครับ ผมขอ กุ้งคั่วเกลือครับ
เกลือ
แล้วก็สเต็กเนื้ออิตาลีครับ
สเต็กเนื้ออิตาลีนะ
แล้วก็เอาเนื้อวากิวน้ำดำครับ
เนื้อวากิวน้ำดำครับ
ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยผมขอเป็นอะโวคาโดนมสดครับ
อะโวคาโดนมสด คอยสักครู่นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
หืมวันนี้คุณเปิ้ลแต่งตัวสวยจังเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อโต๊ะที่คุณเปิ้ลจองอยู่โต๊ะนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะให้พนักงานมารับออเดอร์ค่ะ
เออ คุณปาคะ
ค่ะ
บิลของฉันเนี่ยเดี๋ยวเหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะ คุณเปิ้ลจะกลับแล้วเหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกค่ะพอดีว่าเจอคนรู้จักนะคะ
เชิญค่ะ
อาหารร้านนี้ดูหรูแล้วก็ดูแพงมากเลยเนี่ย
เออ นี่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าอะคะทำไมรู้สึกคุ้นหน้าจังเลย
ผมว่าคุณคงจำคนผิดแล้วครับ เราไม่รู้จักกันนะครับ
เออ อ๋อฉันจำได้แล้วนี่พี่ขอทานใจดีคนนั้นนี่เอง เออแล้วทำไม พี่ถึงแต่งตัวดูดีดูหล่อขนาดนี้คะเนี่ย
เอ้า พี่โอ้โหพี่มาพอดีเลยครับเนี่ย เออ นี่ครับ ผมเอาชุดเนี้ยมาฝากพี่ด้วยนะครับพี่น่าจะชอบ ผมเห็นพี่อ่ะใส่ชุดนี้มาเป็นปีๆแล้วอะครับผมก็เลยเอามาให้ เนี่ยชุดเนี้ยตัวเก่งของผมเลยนะครับ ผมว่าพี่ใส่แล้วน่าจะหล่อนะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ แต่ ผมหิวข้าวมากเลยครับยังไม่กินข้าวเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับอันนี้ผมให้นะครับพี่เก็บไว้ถ้าพี่หิวอะไรพี่ก็ซื้อกินได้เลยครับ
พี่นี่ทั้งใจดีแล้วก็ทั้งหล่อเลยนะครับเนี่ย
พี่นี่ก็ชมผมเกินไป นี่ใกล้ถึงเวลาแล้วผมต้องรีบเข้าไปทำงานก่อนครับ เจอกันนะพี่
ขอบคุณมากนะครับ เอ้ยเดี๋ยวครับคุณครับ
เออ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออพอดีว่าฉันหน้ามืดนิดหน่อยนะคะ ฉันเอารถเข้าศูนย์ตรงแถวนี้นะคะ ฉันเห็นว่ามันใกล้กับที่ทำงานฉันแค่3 ซอย ก็เลยเดินมา
งั้น ผมว่าเดี๋ยวคุณเอาร่มของผมไป ใช้ก่อนก็ได้ครับ เราค่อยเอามาคืนครับ
เออ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่คุณเป็นขอทานและยังมีจิตใจดีโอบอ้อมอารีอีก งั้น ฉันขอเรียกว่าพี่ขอทานใจดีแล้วกันนะคะ
เรียกอะไรก็ได้ครับแล้วแต่คุณเลยครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ เออ
เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
เออ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินดีๆนะครับ
ค่ะ
นี่เลยครับ ผมมีฝันที่อยากจะมีเงินแล้วก็มากินอาหารดีๆแบบคนอื่นเขาบ้างนะครับ ผมก็เลยเก็บเงินที่ขอทานได้เนี่ยเข้ามาทานอาหารร้านนี้แหละครับ
เฮ้ยเก่งจังเลยนะคะพี่ขอทานใจดี นี่ต่อจากนี้ไปอ่ะไม่ต้องไปนั่งขอทานแล้วนะคะ
ไม่ได้นะครับ คืนผมทำแบบนั้นเนี่ยผมคงอดตายแน่เลยครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ก็เดี๋ยวเปิ้ลเนี่ยจะให้พี่มาทำงานที่บริษัทของพ่อเปิ้ลนะคะ เปิ้ลเนี่ยจะหาตำแหน่งให้พี่เนี่ยอยู่ในสายตาเปิ้ล เปิ้ลจะได้ดูแลพี่ให้อยู่ในสายตาอยู่ตลอดเวลาไงล่ะคะ
จริงเหรอครับผมต้องขอขอบคุณคุณมากเลยนะครับ
ไม่ต้องไหว้หรอกค่ะ เปิ้ลน่ะทำด้วยความเต็มใจ คนดีๆมีฝันเปิ้ลก็จะสานฝันให้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ยินดีค่ะ